อันนี้ก็ลวกปลาหมึกด้วยครับมื้อนี้เมนูพิเศษครับ ลวกปลาหมึกแซ่บๆอันนี้ปลาหมึกสายครับ โลนึงครับตอนนี้ อาจจะมืดแน่หน่อยนะพี่น้อง โอ้โห แต่ทีแล้วครับ เทน้ำออกครับอันนี้ อันนี้เป็น น้ำใส่น้ำแข็งนะครับ นอกน้ำแข็งเลยบัดนี้ ปลาหมึก ของเฮาก็สิกรอบครับ มืดแน่จังน้อยนะ อันนี้ก็คือลวกเรียบร้อยแล้ว มีมีจานปะ จานให้แน่
มาแล้วกำลัง
โอ้ มือเลยครับบัดนี้ อันนี้น้ำเย็นนะครับนี่
น้ำตาล
ลวกให้สุกแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งครับ
นะคะ
เอาวางบนครกเลย โอ้ยครับ มีใบบักกงบักกูดแน่ หอมหอมแซ่บๆ สองเมนูแล้วครับวันนี้ สองคนกินอย่างละโลครับ
ย่าหอยอีกหอย
เออมีหอยอีกครับพี่น้อง นี่ครับวันนี้ อุ้ยมันจะแซ่บครับ น้ำจิ้มอยุ่ใส่น้ำจิ้มมาเบิ่งแน่น้ำจิ้ม
นี่คือ
อันนี้กุ้งเลยครับเนี่ยกุ้งยังว่าท่านได้เฮ็ด บุ้ยเบิ่งน้ำจิ้มครับ ตำเองกับมือเลยครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ
รสเด็ด
รสเด็ดรสเด็ด
อืม ขออนุญาตได้ใส่มือเลยครับ โอ้ มามาติดตามกันครับ รอเสร็จทีเดียวเลยครับ อันนี้เป็นเมนูที่สองครับหลังจากปลาหมึกเรียบร้อย เตรียมหนึ่งครับนี่ กุ้งก็หนึ่งกิโลครับตัวนี้ ไซส์นี้ครับ สองร้อย สองร้อยสี่สิบใช่ไหม เออราคาเราซื้อมาสองร้อยสี่สิบครับ สดๆเลยนะครับ นี่ฮะ มาเลยทีนี้ ขึ้นกระทะเลย เตรียมนึ่งเรียบร้อยครับปิดฝา เราค่อยมาดูตอนสุกนะครับ นี่ก็สุกก็ด้วยครับปลานี่ โอ้ย นึ่งมาร้อนๆ
หอยยั่วจ้า
กุ้งครับ ตัวนี้สองร้อยสี่สิบบาท ใส่พ่อกินอยู่ด้วยครับ ใหญ่อยู่ อืม หนึ่งกับน้ำจิ้มครับมาเนี่ย อู้อู้อู้ยคือร้อนแต่นอ
โอ้โหเหรียญบาทเยอะเลยนะเนี่ยอ้วน
โอ้เห็นไหมครับ กุ้งนึ่ง ยั่วๆครับ มาเด้อผู้ใดอยู่ไกล กินน้ำกันครับ อืมกุ้งสดๆครับหนึ่งใหม่ๆห่อนๆเลย มาครับปัน ลงหนีเลยครับ เต็มถาดครับปัน เบื้องเมนูมันนี่ครับ โอ้ยหมึก
เหลือเหลือหอยอีกเลยนะ เดี๋ยวมาวางแล้วอ้วนวาง
โอ้นี่น้ำจิ้มครับซีฟู้ดเลยครับ เฮ็ดเองครับมันนี่
จุ๊บจับ
โอ้ย อยากเอา หมึกลวกด้วยครับนี่ ลวกแล้วก็มันนอกน้ำแข็ง โอ้ แสบๆเลยมาได้ครับอันนี้ พี่ นายโยมากินน้ำกันครับ
กินกัน
เออ นี่แหละที่เด็ดครับตำเองเลยน้ำจิ้ม นี่ซ่อนปะ เอาซ่อนมันนี่
ช้อนหรือซ้อน
ซ่อนครับ
เอาช้อนหรือเอาช้อนครับ
โอ้คุณนะ ที่เด็ดอีหลีวะ นี่ครับเบิ่งน้ำจิ้มนะ ตำเองเลยนี่ อือหือคำยังไงเนาะ โอ้ย ไม่อยากบอกเลยครับสูตรนี้ ซีฟู้ดครับ ครับอยู่มากินน้ำกันได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กุ้งครับเนี่ย ยั่วๆเลย ปลาหมึก เดี๋ยวผมจะเทสให้บ้าง ถ่าย ทำน้ำจิ้มยั่วๆครับ นี่เด้อ ใส่มือครับ นี่เลย ซ้อนเลย อือได้เห็นแล้วก็ต้อง อืม ยั่วๆครับ อืม แซ่บอีหลีครับที่เด็ดเลยน้ำจิ้มเนี่ย เขาบอก อายุให้กินกันฮะ นี่เลย ลงโต๊ะกุ้งเลยครับ อือ คนไทยหิวป่ะครับ ไงอู้
นี่
หัวไข่ครับพี่น้อง
สุดยอด
อือไง อืม ไม่ยังจะเลื่อนอาหารปานนี้ครับพี่น้อง น้ำจวดรอจังหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กินกุ้งกันครับผม ใช่กันนะ นี่ครับ บาทเนี่ย บน สาวสารคามมาเลยครับ
อืม
ลองมึงกันนะ
อืม หมึกบ่
อืม ดึงเลยขี่เลย อืม นั่นแหละคุยกับเนี่ย คุยเข้าไปเออตำเองจะจะ อืมเป็นไง
ชอบ ชอบลาย
ปลาหมึกลวกซึกซุกแล้วก็ นอกน้ำแข็งนะครับเนี่ยให้มันกรอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม หมึกสายครับหนวดยั่วๆครับ โอ้ย บ่ได้บ่ได้กินฝีมือนี่
พลาด
พลาดนะครับ
พลาดแล้วครับ
อืม อืม กุ้งเป็นไดกุ้ง
ต้องหัวจับ
เอาลองมือให้จิกโตนะ
อ๋อ
ขากล้องบ่มีนะครับถือเอา ห้องกับบ้านๆนี่นะครับมุมเก่าๆนั่งกินเนี่ย อันนี้กุ้งหนึ่งครับเนี่ย สองร้อยหกสองร้อยสี่สิบบาทโอ้ยตัวบักไงบักเอฟอะ กินสองคนบ่เบิด
มันเป็นกุ้งกุ้งมันสดนะ
นี่ ยาชูกำลังหอยนางรมมีอีกชุดหนึ่งครับสองชุดครับ เออ โถ อืม ทำยังไงบ้างครับยังไง อืม คุยวะ
อืม มากินน้ำจิ้มไง
อุ้ยนั่นแหละกระเทียมอือเจ้า พักพักพักม้วนให้พัก แซ่บป่ะจ้า
แทบจ้ะ
เออ หันแซ่บก็ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สาวสารคามน้ำบะตองวันนี้เราจัดหนักจัดเต็มครับ รู้สึกฟีนมากเลยครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้ครับ